ลุงครับหมัดหมัดได้ไหมครับไม้ผมไม่น่าไหวกับลุงครับ
มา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  ร้องไห้อีกไอ้เหี้ยนี้ร้องไห้อีกถ้าเจอหมัดอะกูเนี่ย ร้องไห้อีกงอแงอีก เดี๋ยวก็งอแงอีก ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังเซ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกดผิด เฮ้ย ไม่ไหวอีก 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 ร้องแล้วมั้งน่ะ เฮ้ยลุงตึงยังวะลุงตึงยังวะ ไอ้เชี่ยเอ้ยกดผิด วิ สัตว์ เชี่ยหมัดนำ แฟงนี่ครบเครื่องไม่ผมครบกว่า ผมครบกว่า แค่นั้นแหละมันก็เก่งได้แค่มีดอ่ะ ไอ้เหี้ยแหลกแหลก ก็ชนะ ไม้ก็ชนะหมัดก็ชนะครบไหมล่ะ แค่นั้นแหละ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แฟงไม่ไหวแม็กตึงจัด เฮ้ย หมัดกูเร็วยิ่งกว่าคัมภีร์ไบเบิล อุ้ยเฮียเหลือกี่หมัดวะน้าไอ้สัตว์ เฮียเอ้ย ไม่คือรู้ไหมทำไมผมเล่นสนับแล้วอาจจะไม่โหด ไอ้เฮียเพราะมันใช้ดูดไม่ได้ไง ว่าแบบ เจ็ดใหญ่สุดจอซีมออ่ะ ทอนยาวอ่ะ น้องเข้ามาแล้วมาไหนอ่ะน้องเข้ามาแล้วมาไหนอ่ะ มาไหนอ่ะ นอนอยู่เนี่ย มาไหนอ่ะ โอ้ยเมมเกิน เมมเกิน เมมเกิน <laughs> เมมเกิน
โอ้ลุงอย่าลุงอย่ารบกวนสมาธิดิลุง
เมมเกิน กูก็เล่นได้กูก็พูดได้เนี่ย มึงพูดไม่ได้ไงไอ้เหี้ยมือมึงกดไม่เป็นได้ไง
มือมือมันไม่ว่าง
โอ้กระจอกจัดไอ้เหี้ยกูยังเล่นกูยังพูดได้เลยเนี่ย
มือมันไม่ว่างลุง ได้ลุงได้
โอ้ไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์เมมเกิน
ลุงโดนผมจริงนะ
อะไรอ่ะ เซตดีกูให้
ลุงโดนผมจริงนะลุง
อะไรนะ ไว้ไว้หลังเซ อุ้ยเครื่องติดวะ เครื่องติดวะ
นี่ผมจับ pattern ลุงได้แล้วนะ หลังจากนี้คือลุงลุงจะโดน
อ่าได้ ได้ ได้สัตว์ ได้ ได้จับ pattern เหรอ
Yeah. Wow.
When the first thing แต่พวกกู got my hat อ่ะ I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกที่กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฝากพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฝากมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่อีเลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบ้าเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีกเข้าเส้นและแชมป์ยี่หกสมัยและใครมึงจะมันล้มกูวะและคลิปที่มึงนั้นฝึกเมื่อก่อนไอ้สัตว์นั่นคลิปพวกกูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ต้องเซลล์และสูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอ้สัตว์พวกกูกู Winterfell เหี้ย มึงกอดกันแน่นๆนะ มึงคิดอะไรก็ได้น้อง แต่มึงอย่าคิดไปเองไอ้เหี้ย
บิดเดนบอลบอลบอลมาไปแฮท
I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตบพวกเด็กกระโปรง
โอ้ยเฮีย มันมาแล้วว่ะ
พวกกูซัดไล
สัตว์แป๊บนึง
พวกเด็กกระจอกแล้วกู
เจ็บมือ
your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that
เจ็บมือ
แต่ว่าพวกกูไม่แพ้
สัตว์เอ้ย
พวกมึงมัน
เชี่ย
ไม่ได้อู้ว้าว มาดูคนจะพุ่งไอ้ซ้ายมันฟลาวฟลาวฟลาวแต่พอมึงไอ้ซ้ายมันควรจะ slow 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 โตเป็นควายไอ้ซ้ายมึงยังไม่เลิกโชว์งอซ้ายเลยก็ซ้ายนักสนตีมึงยังไม่ชอบบิชเอามาเวซ้ายมึงกล้าดิ เอาจริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮี พอไม่ได้สอนไอ้สัตว์อย่าบ้าดิ สกิลมึงอย่าไปพลาดไอ้สัตว์อย่าลองดิกูเหนื่อยกว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดิไม่ว่าจะวัดอะไรสัตว์พวกมึงแค่พอมีมันกูโคตรแพงกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรีแต่น้ำมึงโคตรตัวมึง
เฮ้ยทำไมตัวผมเซวะ
พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตบพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำ
เฮ้ย
พวกกูโคตรจะโหดและพวกกู
เฮ้ย
like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your
เชี่ยหมดแรงแล้วเหรอกูเนี่ย
ไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนามึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมอง
เฮ้ยทำไมตัวกูเซวะไอ้เหี้ย
เป็นปึกไม่ใช่ไม่หมดนะโคตรจะหนาและผู้กูเกิดอยู่ที่เลียวถ้าไม่เข้าใจก็ขอให้มึงจะร้อยจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่าหวังจะเทียบกูได้
เฮ้ย
เป็นแค่วันเดอร์บี
เมาหมัดว่ะ
ลามแล้วหนาวสีคามขึ้นกลางแต่แสงขยายยงชุนไปทั่วทวีปให้ชื่อเสียงกูอยู่ทั่วทุกที่เขาบอกว่ากูมันเนวได้แต่กูจะตายก็ฟื้นคืนชีพและเข็มขัดแชมป์มันอยู่ที่เอวก็เพราะพวกกูคือ Winterfell
เมื่อยว่ะ ปวดมือแล้วอะ
คนใจแคบอ่ะตบพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
เฮ้ยเฮียแหลก เฮ้ยอะไรอ่ะ
รู้ ว่ามันไม่สมควร ที่ยังกวนหัวใจ เธอ ฉันขอโทษที่รัก และยังคอยหวัง
อุ้ยเฮียเอ้ยผมกำลังมาเลยเมื่อกี้เนี่ยไอสัตว์ หวยเอ้ย
Yeah.
Window face and และพวกกู got my hat I don't wanna say พวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่อีเลียวแหละตลกไอ้พวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก๊อตแฮดไอเวกูฉีกเข้าเส้นและแชมป์ยี่หกสมัยและใครมึงจะมันล้มกูวะและคลิปที่มึงนั้นฝึกเมื่อก่อนไอ้สัตว์นั้นคลิปพวกกูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ต้องเซลล์สูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอ้สัตว์พวกกูกู Winterfell เชี่ย มึงกอดกันแน่นๆนะ มึงคิดอะไรก็ได้น้อง มันมีคิดไปเองเชี่ย
โอ้ยเฮียตัวบัฟ
Got my hat I don't wanna say
โอ้ยตัววาร์ปไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like
ไอ้เฮียยาวเลยว่ะปวดนิ้วแล้วอ่ะ
ก็เพราะมึงมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่
สัตว์
มาดูโคจะพวกไอ้ซัดมันฟลาวฟลาวฟลาว
อุ้ยเนี่ยผมกดไม่เดินแล้วอ่ะ
slow slow โตเป็นควายซัดมึงยังไม่เลิกชองงอ
เนี่ยไอ้เฮียอันนึง
มึงยังมาชอบบิชเอามาเวซัดมึงกล้าดิ
เดี๋ยวเปลี่ยนนิ้วกดก่อนนะ
จริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮี พอไม่ได้สอนไอ้สัตว์อย่าบ้าดิ สกิลมึงอย่าไปพลาดไอ้สัตว์อย่าลองดิกูเหนือกว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดิไม่ว่าจะวัดอะไรสัตว์พวกมึงแค่พอมีมันกูโคตรแพงกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรีแต่น้ำโคตรตัวมันควรจะคู่กับส้นตีนพวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนามึงไปหาหมอได้เลยรู้ว่าสมองมึงมีปัญหาและเงินกูมีเป็นปึกมึงใช้ไม่หมดและโคตรจะหนาและพวกกูเกิดอยู่ที่เดียวถ้ามึงเข้าใจก็ต่อให้มึงจะน้อยจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่า
เอาโอ้โห
โทนน้ำเงินขึ้นกลาง
ไอ้เหี้ย
แสงก็ใหญ่ยงชุนไปทั่วทวีป